สวัสดีครับ YouTube วันนี้ก็จะมารีวิว Airsoft กระบอกใหม่ต้อนรับปี 2024 ของผมครับ จริงๆ ตัวนี้ก็ได้มานานแล้วแหละ เป็นของค่าย Double Bell ครับ เป็นเซ็ตชุด low cost ก็คือ M4 รหัส 087A ครับผม โดยโมเดล เปิดกล่อง ครับคือทั้งหมด มันก็คือ เจ้าตัว CAR 15 N23 ครับ เป็นโมเดล base มาในช่วง จากที่ข้อมูลที่เห็นก็คือในช่วงสงครามเวียดนามครับผม ตัวนี้เป็น short barrel ลำกล้อง ประมาณ 7 ถึง ประมาณ 7 นิ้วครับผม body ทั้งหมด เป็น ABS ครับผม ยกเว้นแกนพานท้าย แล้วก็ ชุดท่อหน้าครับผม เป็นอลูมิเนียมเกรดแข็งแรง กล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องจะมี ตัวปืน จุก แล้วก็ แมกกาซีนปั่น 1 แม็กครับผม แค่นี้เลย เสร็จมีแค่นี้ ทำอะไรไปแล้วบ้าง นอกจากเปลี่ยนเฟส เปลี่ยนหัว เสียบแบตเตอรี่จาก แบบเดิมเป็นทามิยาเป็นปลั๊กดินนะครับผม ผมก็ลดความแรงเดิมได้มาประมาณ 400 กว่า ทีนี้ ก็ลดเหลือให้เหลือ 350 ตามกำหนดของสนามครับที่ลดเหลือให้เหลือความแรงอย่างไร350 ฟุต ประมาณนี้ ลืมปั่นลูก ถือมา ยิงไปยิงมา ขวดแตกแบบงงๆแบบไม่ใช่ตั้งไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดเพราะความแรงอ่ะมัน300 340 330ประมาณนี้ของผมที่ผมเซตไว้ผมไม่เอาแรงขนาดนั้นแต่ด้วยความน่าจะเป็นขวดมันบางอยู่แล้วแหละมันก็เลยแตก ทีนี้ถามว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็มีแค่ เปลี่ยนสปริงตัดสปริงเดิมลดความแรงลงแล้วก็เปลี่ยน หัวของมันแล้วก็ เปลี่ยนยางฮอปเป็นยางฮอปSRC ครับยางฮอปราคาย่อมเยาก็ถือว่าไม่ได้แย่มากเพราะว่าในแง่ของ สนาม CQB อ่ะมันไม่ได้ มันระยะ ไม่ได้ห่างไกลกันมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า ความแรงคุณ ความแม่นของคุณจะด้อยกว่าอันนี้คือท่อก็เดิมๆนะครับไม่มีแค่เปลี่ยนยางฮอปเลยมันก็ยังยิงได้ไม่ได้มี พลาดรู้สึกว่ายิงไม่โดนอะไรอย่างนี้ไม่มีสำหรับความรู้สึกผมนะหลังจากผมลองเล่นมาสักระยะหนึ่ง กดได้เพลินๆภายในก็ยังไม่ทำอะไรเลย ภายในก็เดิมๆในอนาคตคิดว่าอาจจะเปลี่ยนติดบอร์ด เปลี่ยนมอเตอร์ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเพราะผม คิดเสมอว่าเดิมๆของมันน่ะก็ดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก ผมรู้สึกว่าไอ้ตัว CAR-15 N23 ตัวนี้มันตอบโจทย์ในแง่ของระยะของสนามด้วยความที่สนามที่ผมเล่นก็คืออุบล CQB Airsoft Field เนี่ยมันเป็นสนาม CQB ครับผมเป็นสนามในระยะประชิดฉะนั้น ความได้เปรียบของมันก็คือเจ้าตัวเพราะมันหน้าสั้น มันสามารถเข้าบังเกอร์ได้อย่าง ได้มุม ที่ทำไม่ให้เรา ปืนของเราครับพ้นออกจากระยะของบังเกอร์ทำให้ฝั่งตรงข้ามอย่างมองไม่เห็น และอีกอย่างคือเบาเบามากๆเลยขนาดผมติด dot ตอนนั้นคือ dot M2 M point นะครับผม หนักขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้ให้รู้สึกว่ามันหนักมากสักเท่าไหร่ เบาเลยแหละมันไม่มีปัญหาในเรื่องของการ หนักถือไปสักพักแบบโอ้เหนื่อยไม่ไหวเลยเหมือนเจ้าตัว MRE ของผม ฉะนั้น สำหรับผู้ที่เริ่มเล่นอยากแต่ไม่รู้จะเอาโมเดลอะไรเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ อีกแง่หนึ่งอีกแง่หนึ่งแง่ทั้งการลงสนามแล้วก็ การสะสมเพราะว่าโมเดล N23 เนี่ยมันก็ ถือว่าเป็นโมเดลที่แปลกอย่างนี้นะ N เป็น AR ทรงหน้าสั้น ทรงเรโทรสายเรโทรน่าจะชอบกันมากเลย ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว CAR N25 Double Bell 087A